ก่อนที่จะมา รักษาที่นี่นะคะก็ก็คือตอนนั้นอาการมันเป็นในลักษณะที่เราแบบอ่อนเพลียแล้วก็ไม่มีแรงแล้วก็นอนหลับไม่สนิทอะค่ะพอมาที่คลินิกอะค่ะคุณหมอให้ Myers’ Cocktail อะค่ะครั้งแรกที่ให้เลยเนี่ยค่ะกลับไปเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบคือเรานอนหลับได้สนิทขึ้นตื่นขึ้นมาก็เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกมีแรงมีแรงมากขึ้นแล้วก็ มีพลังมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้ต่อเนื่องอาการที่เราเคยอ่อนเพลียหรือว่าใจสั่นอย่างเงี้ยค่ะลดลงมาเรื่อยๆพอถึงครั้งที่ห้าเนี่ยอาการที่แบบตื่นกลางดึกแล้วหายใจไม่ออกที่เคยเป็นนะคะก็หายไปแล้วอะค่ะแล้วก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเรามีพลังมากขึ้นนะคะมีคนทักค่ะว่าผิวพรรณดีขึ้นนะคะหน้าใสขึ้นค่ะค่ะตอนนี้มาให้เป็นครั้งที่แปดแล้วค่ะประทับใจ บริการของคลินิกอะค่ะคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะให้การดูแลที่แบบอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ